สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะนะครับอยู่ในส่วนของขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมฮะมีคนได้เงินแล้วด้วยทั้งที่สถานะยังไม่เปลี่ยนก่อนที่จะไปดูข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง SATANGmedia ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณครับเรามาเช็คกันเลยนะครับสถานะไม่เปลี่ยนแต่เงินเข้ามีจริงเหรอมีแล้วนะล่าสุดครับกระทรวงการคลังแจ้งข่าวดี4กลุ่มพิเศษจะได้เงินไปเลย 15,000 บาท โดยไม่ต้องร้องเรียนขอทบทวนสิทธิ์นะครับโดยกระทรวงการคลังนะครับแนะนำให้คนที่4กลุ่มนี้ไม่ต้องไปร้องทุกข์นะครับมาดูวันที่19พฤษภาคมดีกว่าเนาะกระทรวงการคลังนะครับเตรียมโอนเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนแก้ไขชื่อนามสกุลให้ตรงกับตัวเองแล้วประมาณ5,900,000 รายส่วนอีก4,300,000 รายนั้นขอให้ผูกพร้อมเพย์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ไปผูกโดยเร็วเลยนะครับผูกคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนนะคุณผู้ชม ส่วนกลุ่มที่ยังไม่เคยมาลงทะเบียนเนี่ยก็ติดตามแล้วกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีมาตรการอะไรบ้างเขาก็บอกว่าจะพยายามไม่ทิ้งคนไทยแต่โอนเงินให้คนไทยชุดแรกให้เรียบร้อยก่อนนะฮะท่านโดยท่านโฆษกกระทรวงการคลังนะครับคุณลวรณแสงสนิทเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการเปิดรับช่องทางร้องเรียนนะครับย้ำอีกครั้งออมสินธกส.กรุงไทยใครที่ยังไม่ได้เงินไปร้องเรียนได้นะครับวันที่ 18-29 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับเนื้อหาข่าวในช่วงนี้เนี่ยมันซ้ำไปแล้วแต่ตาขออนุญาตอ่านข้ามนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะคุณผู้ชมครับขอทวนสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องไปธนาคารนะครับอย่างแรกเลยกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์สีเขียวแล้วรอเงินเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องไปนะครับกลุ่มที่2ที่ไม่ต้องไปคือกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเขาจะหาวิธีโอนเงินให้กลุ่มที่3คือเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย14 พฤษภาคมเนี่ยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรตอนนี้เนี่ยได้กลับมารับสิทธิ์เหมือนเดิมแล้วกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องไปนะครับรอเขาโอนเงินให้และกลุ่มที่4คือไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนก็ไม่ต้องไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอมาตรการต่อไปนะครับเอาล่ะมาอัปเดตกันต่อนะฮะเมื่อวันที่19 พฤษภาคมนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งระบุข้อความว่าทุกคนคะอุ้ยใช้ภาษาไทยถูกต้องด้วยนะครับลองไปเช็คดูนะคะสถานะไม่เปลี่ยนแต่เงินเข้าตอน 2:00 ค่ะโอ้นี่เลย ในช anel ของสตังค์นะครับต้องมีหลักฐานนะพูดลอยๆไม่ได้เขาพูดจริงๆคุณผู้ชมนี่เลยสถานะนี้นะครับขอทบทวนสิทธิ์เงินเข้าตอน 2:00 ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเข้าไปเลย 10,000 บาทนะครับก็คือได้งวดเมษาแล้วก็พฤษภานะครับส่วนมิถุนาเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณวันที่19มิถุนาตรงกับรอบนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่รับชมสตังค์อยู่แล้วอยู่ในสถานะนี้ขอทบทวนสิทธิ์อย่างแรกให้คุณไปเช็คก่อนว่าบัญชีธนาคารออนไลน์ของคุณเนี่ยเงินเข้าหรือยังก่อนที่จะไปเช็คสถานะเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าสถานะไม่เปลี่ยนแต่เงินเข้าถ้าเรามัวแต่เช็คสถานะแล้วปรากฏว่าเงินเข้าแล้วเราก็ไม่รู้เราจะทำไงเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการเช็คนะครับอย่างแรกเช็คอะไรก่อน บัญชีธนาคาร 2 คือเช็คสถานะของคุณนะครับ เช็คอย่างนี้ให้บ่อยนะครับ ถ้าใครเข้าแล้วแล้วสถานะไม่เปลี่ยนคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ สตางค์อยากรู้ว่ามีใครบ้างจะได้แสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ในวันนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับ สู้กันต่อไป กระทรวงการคลังเขาบอกว่าโค้งสุดท้ายในอาทิตย์นี้แล้วซึ่ง เชื่อได้ไหมเนี่ย <laughs> เราจะเชื่อได้ไหมครับว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยหลายโค้งเหลือเกินนะครับค่อนข้างคดเคี้ยวนะฮะหากคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายและข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ